ของเลยลูกจะมาฮัลโหลกัน
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ทักทายทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรามีแขกนะคะ
ช่างมาฮัลโหลก่อน
นั่นก็คือภรรยาเก่าของสวนะคะ แล้วก็สามีของนางนั่นเองนะคะ มี เอฟ ซี บอกว่าน้องอุ้มเรียกเพื่อนก็ได้นะ <laughs> เรียกเมียเก่าเมียใหม่มันรู้สึกสับสนอ่ะเรียกเพื่อนก็ได้ค่ะเนาะก็เขานะคะมา เยี่ยมนะคะเรานะคะ ตั้งแต่มาอยู่ Serbia เนี่ยเกือบสามปีนะคะ เดือนสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เราจะเอ่อครบนะคะสามปีที่เราย้ายมาอยู่ประเทศ Serbia นะคะ อันนี้สำหรับ เอฟ ซี นะคะ ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมเนาะ คือเมื่อก่อนนะเราอยู่เยอรมันค่ะแล้วนะคะ เราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ กับสามีนะคะ แล้วก็ภรรยาเก่าของสวนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ ก็เลย เป็นเพื่อนกันมาเรื่อยๆ จนตอนนี้เราย้ายมาอยู่ Serbia นะคะ ก็ยังมี contact ติดต่อกันนะคะ มีแบบ อย่างอุ้มจะไปหาหมอนะคะ เขาก็จะเป็นคนนัดหมอให้อย่างเงี้ยนะคะ หรือสวต้องหาหมออะไรนะคะ หมอเอ่อเฉพาะทางเขาก็จะเป็นคนนัดคุณหมอให้นะคะ ทำนัดหมอให้ต่างๆนานานะคะ ไปซื้อของนะคะ อย่างเช่นว่ามีกาแฟนะคะ ที่สวกินประจำนะคะ ลดราคาเขาก็จะโทรส่งรูปมาบอกด้วยนะคะ ว่าเนี่ยมันลดราคาให้ซื้อกี่กระปุกกี่กระป๋องอะไรก็ว่าไปค่ะ หรือพวกของใช้ต่างๆที่อุ้มจำเป็นนะคะ อย่างบางทีอุ้มไม่ได้ไปร้านเอเชียช็อปใช่ไหมคะ ร้านไทย ร้านขายของไทยชูรสน้ำปลากะปิต่างๆก็แล้วแต่บางทีนะคะ นางไปเนาะ เพราะว่านางชอบกินอาหารไทย นางก็จะบอกว่ามันมีลดราคา เธอมีอ่าอะไรอยากให้ฉันซื้อไปฝากเธอไหมนะคะอ่าถ้าอุ้มไม่ได้ซื้อของนะคะมาในปริมาณเยอะๆนะคะ อุ้มก็จะบอกให้นางนะคะเอ่อเพื่อนนะคะ ก็ซื้อนะคะ น้ำปลาสักสองขวดนะคะ ชูรสหนึ่งถุงอะไรประมาณนี้เล็กๆน้อยๆนะคะ ยกเว้นว่าอุ้มต้องซื้อกลับมาฝากพี่ๆคนไทยที่ Serbia นะคะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ อุ้มถึงจะสั่งแม่ค้าโดยตรงเองค่ะ
ลาตีคอมใช่ไหมแมนเขา ลาตีมาแล้วลูกมาแล้ว ลาตีคอมจะได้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  ฮับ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  คอม
Du magst nicht so arg, gell, baden, schwimmen. Wenn man sie baden, dann ist sie schon lieb. Hebt sie hin und wartet, bis sie fertig ist. Aber sie will nicht schwimmen.
So, gut, danke. Reicht schon.
Mineralnu vodu i
E, imam nula trideset tri samo one.
samo trideset tri.
Da.
Onda donesite mi vodu.
Da, četiri čaše.
Da.
Hast du das Glas gesehen?
Hm?
Das Glas?
Team Fahrrad.
Hast du verhängt da, ne?
Pass auf,
Fahrrad.
Sterben wahrscheinlich drei Herbsttote.
Mahlzeit.
Die sind bestimmt.
Das sind Deutsche, also die haben Deutsche Wohnung.
Ja, ja. Viele Kinder, guck mal.
Was ist da drin?
Keine Ahnung.
Gleich Froschi. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็เอ่อเป็นวันสุดท้ายนะคะที่อืมพูดยังไงล่ะ เล่าให้ใครฟังเขาก็แบบว่าซับซ้อนมากเลยนะ เออจะให้เรียกว่ายังไงก็คือเมียเก่าของสามีของเรานะคะ ของอุ้มเองนะคะ กับสามีใหม่ของนางเนี่ยก็ เอ่อจะกลับเยอรมันคืนนี้ค่ะทุกคนแล้วเรานะคะก็จะเป็นคนขับรถไปส่งเขานะคะ ไปกลับเยอรมันนะคะ ถ้าเต็มที่อะไรลูกถ้าเต็มที่ก็ถ้าไม่หยุดถ้าไม่หยุดบ่อยๆนะคะ ก็ สิบเอ็ด ชั่วโมงกว่าๆค่ะทุกคนแต่ถ้าหยุดบ่อยๆก็ สิบสี่ สิบห้า สิบสี่ ชั่วโมงได้ค่ะ แล้วมันขึ้นอยู่กับว่ามีคนอยากออกกล้องด้วยนะคะ แล้วมันขึ้นอยู่กับว่า เอ่อเรานะคะต้องรอนะคะตรงตมนะคะ ตรงผ่านด่านนะคะ ตรงชายแดน เราต้องรอด้วยนะคะว่า รถเยอะไหมนะคะ แล้วก็แบบเออเจ้าหน้าที่เขาเปิดช่องในการตรวจรถเข้าออกนะคะ มันมันมันเพียงพอหรือเปล่าค่ะทุกคนถ้าแบบมีคนขับรถเข้าออกนะข้ามแดนเยอะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เปิดช่องในการ เข้าออกในการตรวจน้อย มันก็จะยืดเวลาเข้าไปอีกค่ะทุกคน <laughs> บางทีก็สองชั่วโมงสามชั่วโมงรอก็มีค่ะนะคะ ทุกคนค่ะก็เลยอ่ะมันมันมัน บอกไม่ได้นะคะ ว่าไปเยอรมันใช้เวลากี่ชั่วโมงนะคะ แต่ ก็คืออย่างที่ค่ะแบบเบสิกก็คือประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงประมาณนี้ค่ะทุกคนอันนี้คือเฉลี่ยนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกเลยอาจจะมากกว่านั้นก็ได้ค่ะนะเนาะก็ เราไปส่งด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คืออุ้มต้องไปหาหมอนะคะ แล้วก็สวาก็ต้องไปหาหมอเขาอะแบบชอบเซอร์เบียมากเลยเขาบอกว่าเขาไม่นึกว่าแบบเซอร์เบียจะน่าอยู่ขนาดนี้เขาบอกว่าตอนนั้นนะคะเขาเปลี่ยนไปถึงมันเปลี่ยนไปไม่เยอะ
ก็มา
แต่ว่ามันก็เปลี่ยนไงคะทุกคนแล้วมันน่าอยู่ขึ้น แล้วเขาก็เลยบอกว่าสามีนางเขาบอกว่าเฮ้ยฉันเดี๋ยวปีหน้าเขาจะมาอีกค่ะทุกคนเดี๋ยวปีหน้าเขาจะมาอีกเขาบอกว่าเขาชอบเซอร์เบียมากเขาบอกว่า พริกก็อร่อยเขาบอกว่าอาหารก็อร่อยเขาบอกว่าอย่างนี้แล้วแล้วแบบตอนแรกเขาบอกว่าเขาคิดว่าเราน่ะอยู่แบบบ้านนอกหมู่บ้านเล็กๆที่ไม่มีอะไรเลยแต่ก็คือมันไม่ใช่ค่ะทุกคนคือเราอะอยู่ชานเมืองขับรถประมาณสิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยยี่สิบนาทีมันก็ถึงค่ะทุกคนมันแป๊บเดียวค่ะจริงๆนะคะเพราะว่ารถมันไม่ค่อยเยอะเนาะเออเขาก็บอกว่าเฮ้ยแบบดีมากเลย แล้วก็ดีใจนะคะที่มีผู้มาเยี่ยมแล้วแล้วเขาแบบเขาชอบเขาชอบเขาบอกเออทั้งบ้านก็น่าอยู่แล้วก็เมืองก็น่าอยู่ผู้คนก็แบบเออโอเคมากเลยเขาบอกอะไรก็แบบมันมันแบบมันง่ายๆค่ะทุกคนมันไม่แบบเป็นกรอบ <laughs> เป็นมันแบบไม่มีการแบบจำกัดอะไรมากมายเหมือนอยู่เยอรมันเขาว่าอย่างนี้นะก็เลยแบบเออปีหน้าเขาจะมาอีกเราก็ดีใจนะคะตอนนี้อุ้มก็จะทำกับข้าวนะคะทุกคนเป็นเอ่อ เป็นมื้อเลี้ยงส่งนะคะวันก่อนอุ้มทำหมูกระทะไปแล้วค่ะแล้วก็เขาชอบมากอยากจะถ่ายคลิปนะคือผัวนางอ่ะไม่เป็นไรค่ะผัวนางคือถ่ายได้เลยทำอะไรก็ทำได้เลยแต่ว่านางบอกว่าเธอเธออย่าถ่ายฉันได้ไหมแบบฉันอ้วนแล้วฉันแบบฉันแบบขี้เหร่อะเธอเขาพูดอย่างเงี้ยเธออย่าถ่ายฉันได้ไหมแล้วแบบอยากจะถ่ายรูปนะนางก็จะแอบแอบถ่ายอ่ะเขาบอกว่าเขาอ้วนเขาไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยเขาคือแบบเขาไม่มั่นใจในตัวเองค่ะทุกคนเราก็เฮ้ยเออโอเคก็ยอมรับนะคะว่าว่าเขาไม่ค่อยอยากถ่ายเราก็จะไม่ถ่ายนะคะเดี๋ยวมันจะแบบไม่สบายใจทั้งสองฝ่ายนั่นเองก็เลยแบบถ่ายคลิปตามที่ทุกคนเห็นเลยค่ะบ้างบางช็อตบางครั้งเท่านั้นเองนะคะก็เออ นั่นเลยค่ะทุกคน <laughs> ก็เออทำกับข้าวค่ะวันนี้ก็จะทำเป็นอาหารแบบชินิเซลนะคะเป็นเป็นเนื้อนะคะเนื้อหมูชุบแป้งทอดนะคะแล้วก็มีสลัดนะคะทุกคนค่ะแล้วก็มี จับอีลอตตี้แล้วก็ต้องเห็นไหมล้างมืออีก
แล้วนี่ก็เป็นหน้าตาของอาหารมื้อเที่ยงของเราในวันนี้นะคะ หลังจากที่รับประทานอาหารมื้อเที่ยงเสร็จแล้วนะคะ ก็แยกย้ายตามอัธยาศัยก่อนแล้วราวๆหกโมงครึ่งก็เตรียมตัวออกเดินทางไปเยอรมนีกันเลยค่ะ
วันนี้แค่นี้ค่ะเดี๋ยวเราก็ออก ทางกันแล้วนะคะ
ถึงเวลาเก็บกระเป๋าใส่รถแล้วนะคะทุกคน <laughs> เก็บกระเป๋าใส่รถ <laughs> เก็บกระเป๋าเตรียมตัวออกเดินทางแล้วค่ะ แต่ก่อนนะคะที่เราจะออกเดินทางอุ้มก็ ให้พวกเขานะคะจัดแจงสัมภาระไปเนาะ ส่วนอุ้มก็แอบมารดน้ำต้นไม้ดอกไม้นิดนึงค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนมาก เขาบอกว่าอาทิตย์นี้จะถึง สี่สิบ องศากลับมาต้นไม้นะคะ ต้นผักกะเพราของเราอุ้มเพิ่งลงไปได้ประมาณไม่ถึงสองอาทิตย์ เดี๋ยวกลับมาก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าผักในสวนนะมันจะรอดหรือเปล่าค่ะทุกคนลุ้นมากปีนี้ คือมันร้อนจริงๆนะ เนี่ยอาทิตย์นี้เขาบอกว่าร้อนถึง สี่สิบ องศาทุกคนร้อนเหมือนอยู่ประเทศไทยเลยนะคะเนี่ยมะเขือเทศก็กำลังติดลูกด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้รดน้ำไปเยอรมันเนี่ยสามวันสี่วันเนี่ยแต่คือจะไม่ให้เกินไม่ให้ถึงสี่วันแน่นอนค่ะทุกคนเต็มที่ก็คือ สองคืนนะคะ แล้วก็คืนที่สามอ่ะก็คือน่าจะถึงบ้านแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ พวกอย่างเงี้ยพวกมะเขือเทศพวกผักต่างๆอ่ะถ้าเจออากาศร้อนมากๆนะคะ มีเปอร์เซนต์ว่าไม่ค่อยน่าจะรอดค่ะทุกคนแต่ยังไงสาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะ
ไป ขังเลยลูกชมาฮัลโหลกัน <laughs> ไปเยอรมันกันค่ะ
Tschüssi, Hundi. Tschüss, Cola.
เช่นเคยเหมือนเดิมนะคะ
Tschüssi ลูก
ก็ คือเราจะขังลูกๆไว้ตรงระเบียงตรงนี้นะคะ
Muss auch Tschüssi sagen.
แล้วก็พอเรา
เก็บน้ำเก็บท่า
ออกไปได้สักประมาณชั่วโมงครึ่งประมาณนี้นะคะ ไม่ถึงสองชั่วโมงประมาณนี้ค่ะ แล้วแต่ก็จะโทรบอกคุณป้านะคะ เออพวกเราออกมาแล้ว
ไปแล้วนะคะลูกเจอกั
แล้วก็ไปดูเด็กๆด้วย แกก็จะเปิดปล่อยเด็กๆค่ะ
น
เด็กๆก็นอนนอกบ้านนะคะ เพราะอากาศร้อนมากนะคะ ทั้งน้องแมวเลยสามตัวก็นอกบ้านนะคะ พวกโคล่าลอตตี้ก็คือช่วงนี้อุ้มให้เขานอนนอกบ้านตลอดเลยค่ะ ยกเว้นว่าวันไหนจริงๆก็คือให้ลอตตี้มานอนตรงห้องกระจกเมื่อกี้ค่ะทุกคน แต่ถ้าจริงๆแล้วนะคะ ก็คือ เกือบทุกวันตอนนี้ลอตตี้ก็
Ist, wie man weiß, wie man, wann man losfährt.
นอนนอกบ้านค่ะทุกคนเห่าหอนทั้งคืนนะคะ
Nichts los auf der
ก็
Mittags wir fahren wir, wir
ช่วงนี้ก็เห่าหอนไป <laughs> แม่กับพ่อมาอยู่บ้านก็เห่าหอนรบกวนประชาชีไปค่ะ
die anderen wollen was trinken und
ไม่เป็นไรเนาะ ตอนนี้เรากำลังติดอยู่ที่ด่านระหว่างเซอร์เบียกับฮังการีนะคะ รออยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ทั้งๆที่วันนี้นะคะ เป็นวันไม่ใช่เป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมรถเยอะเนาะ ก็น่าจะเป็นช่วงที่ตอนนี้นะคะ เยอรมันหรือหลายๆประเทศเขาปิด Ferien นะคะ เขาปิดเทอมเนาะ ปิดปิดเทอมหน้าร้อนนะคะ คนก็ก็ออกนอกประเทศค่ะทุกคน พอขับมาได้สักพักใหญ่ๆนะคะ เราก็จอดเติมน้ำมันนะคะ ผ่านฮังการีมาแล้วนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศออสเตรียค่ะ ก็คือเราจะแวะเติมน้ำมันที่ออสเตรียนะคะ ตรงนี้แล้วก็คือถ้าเราเติมน้ำมันที่ออสเตรียปุ๊บนะคะ แล้วเราก็จะสามารถขับไปถึงเยอรมัน ไปถึง ไปถึงบ้านนะคะ ของเพื่อนเราได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องเติมน้ำมันอีกรอบนะคะ เราขับมาได้ราวๆเจ็ดชั่วโมงแล้วค่ะทุกคน แล้วก็มีพักเบรกบ้างนะคะ จนตอนนี้เรากำลังจะถึงทางแยกนะคะ ทางแยกตรงนี้ค่ะทุกคน ถ้าเราเนี่ยขับตรงนี้ไปนะคะ มันจะมีแยกไปขวานะคะ ไปขวาเนี่ยก็คือไปอิตาลีได้นะคะ แล้วก็ไปประเทศสโลเวเนียได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราไปตรงนะคะ ก็จะไปยังเมืองมิวนิกประเทศเยอรมันนะคะ แต่ตอนนี้เรากำลังอยู่ตรงประเทศออสเตรียอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ แต่เรากำลังเหมือนแบบว่าจะเข้าเขตนะคะ ข้ามไปฝั่งเยอรมันเห็นไหมคะ ป้ายเนาะ ก็เลี้ยวขวาไปอิตาลีนะคะ กับไปสโลเวเนียได้ค่ะ หลังจากนั้นก็ขับรถมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ตีห้าแล้วค่ะทุกคน ตีห้าตอนนี้สว่างมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเข้าเนี่ยค่ะ เลี้ยวขวาตรงนี้นะคะ ขวามือก็คือไปอิตาลีได้นะคะ ไปสโลเวเนียได้ ถ้าเรามาตรงตรงนี้เราก็กำลังเข้าสู่นะคะ ทางแยกที่จะไปประเทศเยอรมันนั่นเองค่ะ ช่วงนี้นะคะอยู่ในช่วงของเวลาของฤดูร้อนเนาะ พอตีห้านะคะ ตีสี่ครึ่งเนี่ยมันก็คือมันมันสว่างแล้วค่ะทุกคน ตีห้าเนี่ยก็คือสว่างมากๆเลยอย่างที่เห็นเลยนะคะ หลังจากนี้ไปอ่ะเราขับรถเต็มที่ประมาณสี่ชั่วโมงเราก็จะถึงบ้านค่ะทุกคน ซึ่งถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ถ้ารถไม่ติดอะไรก็ตามแล้วแต่นะคะ รถจราจรไม่มีอุบัติเหตุด้านหน้านะคะ เราก็จะถึงบ้านนะคะ โดยตามเวลาเป้าหมายที่เรากำหนดไว้นั่นเองค่ะ แล้วเราก็มาถึงประเทศเยอรมันโดยสวัสดิภาพค่ะทุกคน เรามาถึงประมาณแปดโมงเช้านะคะ แล้วนะคะประมาณเอ่อบ่ายโมงนะคะ บ่ายโมงครึ่ง อุ้มต้องไปหาหมอค่ะทุกคน คือจะอย่างนี้เลยนะคะ มาถึงปุ๊บก็คือจะจัดการธุระให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ สวก็ต้องไปหาหมอโดยที่เพื่อนของเรานะคะ ก็คือเมียเก่าของสวเนี่ย เขาจะทำการนัดนะคะวัน
สวกับเมียเก่านะคะเขาไปซื้อของค่ะทุกคนเอาเปิดตรงไหนวะเอาเธอปิดยังไง
ของคุณหมอให้เราสองคนเนี่ย มันได้เวลาที่ไล่เลี่ยกันหรือใกล้เคียงกันนะคะ แกก็อย่างนี้เลยค่ะ สวนะคะมาส่งอุ้มหาหมอนะคะก็เป็น
เอานี่ไง มาบ่อยแต่จำไม่ได้ว่าเปิดประตูยังไง
กิจกิจกิจวัตรประจำอยู่แล้วที่อุ้มมาเยอรมันคืออุ้มต้องมาหาหมอเนาะ
เขาไปซื้อของ ก็ ก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ
เขาก็จะมาส่งอุ้มหาหมอเสร็จแล้วแล้วแกก็จะไปหาหมอธุระของแกไปค่ะ
ก็จะมารอเราค่ะ อุ้มเสร็จธุระแล้วก็
แล้วหลังจากนั้นนะคะแกก็จะ
สวก็ไปหาหมอค่ะ
โทรตามว่าเธอเสร็จหรือยัง อ่า อุ้มบอกว่าถ้าเสร็จแล้วแกก็จะไม่รับนะคะ หรือใครเสร็จธุระก่อน ก็คือรอค่ะทุกคน จนอีกฝ่ายหนึ่งเสร็จใช่ไหม เขาก็จะมารับกันนะคะ แล้วอุ้มก็นั่งรอคุณหมอค่ะ รอบนี้ก็ตามที่อุ้มเคยเล่าให้ฟังเนาะว่าอุ้มมีความจำเป็นที่จะต้องมาตรวจทุกๆสามเดือนค่ะทุกคน แต่เดือนนี้รู้สึกว่าเข้าไปเดือนที่สี่แล้วนะคะ เพิ่งได้มาเดี๋ยวคุณหมอก็จะสวดอีกแหละว่าทำไมเธอไม่มา เธอหายไปไหนนู่นนี่นั่นนะคะ เพราะว่าอุ้มนะคะยังอยู่ในกรณีที่ต้องดูแล คือต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ ก็คือต้อง ต้องติดตามผลทุกๆสามเดือนนะคะ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่เราจะมีอาการกำเริบค่ะทุกคนเนาะ ก็เลยต้องมาหาหมอบ่อยค่ะ แต่อุ้มคิดว่าเดี๋ยวรอบหน้าอุ้มจะลองไปหาคุณหมอที่เซอร์เบียแล้วค่ะ เพราะว่าที่เซอร์เบียก็มีคุณหมอเก่งๆเหมือนกันเนาะ
เรียบร้อยแล้วค่ะส่วน
เราจะได้ไม่ต้อง
ผลตรวจนะคะคุณหมอก็บอกว่าประมาณ
ขับรถเป็นสิบสองสิบสามชั่วโมงเพื่อที่จะมาหาคุณหมอแล้วก็
อาทิตย์ สี่อาทิตย์ประมาณนี้นะคะก็จะส่ง
มาตรวจนะคะแต่ว่าตามที่บอกอะ คุณหมอเคยบอกอุ้มว่าต้องให้มันเลย
ตัวอย่าง
สี่ปีหรือ
ไปที่
ห้า ปีขึ้นไปก่อนมันถึงจะไว้ใจได้ดังนั้นนะคะปีนี้ก็
ห้องแลบทุกคนถ้าเกิดได้ผลแล้วก็เขาก็
ปีที่สี่แล้วนะคะ อุ้มก็ดูอาจจะปีนี้นะคะก็อาจจะ
ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรนะคะที่มันน่าวิตกกังวลใจเขาก็จะให้ติดต่อเรามาค่ะทุกคน
ไม่ได้มาเยอรมันอีกนะคะต้องรอดู ตามสถานการณ์ค่ะทุกคนถ้าสว
ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่แบบน่ามีความเสี่ยงนะคะ
มาทำธุระอุ้มก็จะติดรถแกมาด้วย มาหาหมอมาซื้อของด้วยนะคะแต่ว่า
โทรติดต่อหาเราค่ะทุกคน
ถ้าเราไม่ได้มีธุระอะไรจำเป็นจริงๆมันขับรถมันก็ไกลมันก็เหนื่อยนะ
หมอก็ ถามเราด้วยนะว่า นี่ อลิสา
เราอะชอบขับรถก็จริงนะคะ
ฉันส่งบิลนะคะ
แต่ว่ามันก็เหนื่อยแหละทุกคนมันก็เสียเวลามันเหนื่อยด้วย
เรียกเขาเรียกว่าถ้าบ้านเราก็คือบิลอะไรคะทุกคนก็คือเหมือนหมายนะคะทุกคน
ก็เลยว่าถ้าคุณหมอเจอคุณหมอดีๆที่นี่นะคะ ก็อุ้มก็จะลองหาหมอที่นี่เลยนะคะ
ไปเดือนสองรอบแล้ว คุณไม่ได้จ่าย
ตอนนี้นะคะ อุ้มก็ตรวจเรียบร้อยแล้วค่ะ หาคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนผลการตรวจเนี่ย คุณหมอเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ไม่น่าไว้วางใจเขาถึงจะโทรติดต่อเรากลับมาค่ะ แต่ถ้า เราอะไม่ได้ยินข่าวไม่ได้รับโทรศัพท์ของเขานะคะ ภายใน สาม อาทิตย์นี้ก็แปลว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีนะคะ ก็ขอภาวนานะคะ ให้ทุกอย่างมันเรียบร้อยไปค่ะทุกคนให้มันผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ แล้วคุณหมอก็ถามอุ้มด้วยว่า นี่อลิสาทำไมเธอไม่จ่ายบิล ค่าใบเสร็จที่ฉันตรวจอุลตราซาวด์ให้เธอไปตั้งแต่เดือนไอ้กันยายนของปีที่แล้ว เราก็บอก ฮะ ฉันจ่ายนะคะคุณหมอ คุณหมอบอกว่า เนี่ยมันไม่มีใบเสร็จเลย ถ้าเธอจ่ายเธอเอาใบเสร็จมายืนยันด้วยนะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะ เอ่อ ทางบัญชีน่ะ เขาก็จะส่งชื่อเธอให้เธอไปติดอยู่ใน แบล็คลิสต์ ในคนที่แบบว่าติดหนี้แล้วหนีอ่ะทุกคน เราก็บอกว่า เฮ้ย แค่ สี่สิบ ยูโร ฉันจะหนีหนี้ทำไม คุณหมอก็เลยว่า ก็นั่นน่ะสิ ฉันก็แปลกใจว่าทำไมเธอไม่จ่าย ปกติเธอก็จ่ายนะ เธอลองไปดูใบเสร็จสิ หรือว่าเธอไปดูในธนาคาร บัญชีธนาคารของเธอว่าเธอโอนมาหรือเปล่า ถ้าไม่มีเธอก็บอกฉัน หรือว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวฉันไปหาดูอีกทีหนึ่ง ถ้าเจอก็ไม่เป็นไร ถ้าฉันไม่เจอใบเสร็จ เดี๋ยวฉันจะติดต่อเธอกลับมาอีกทีหนึ่ง ว่าอย่างเงี้ย อุ้มก็บอก คุณหมอคะ ดิฉันนะคะ ไม่อยากจะโกงคุณเลยนะคะ แกบอกว่าฉันเข้าใจ เธอไม่โกงหรอก แต่ว่าเนี่ยมันไม่มีใบเสร็จจริงๆนะ แกก็เลยบอกว่า แล้วแกก็รอเราไงคะ รอคำตอบจากเราว่าทำไมเราเนี่ยถึงไม่ได้จ่ายค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เลยรอนะคะว่าแกจะหาใบเสร็จที่ต้นฉบับเจอไหม ถ้าไม่เจออุ้มก็คงต้องจ่ายอีกรอบ แต่ไม่เป็นไรค่ะ แค่ สี่สิบ สี่สิบสอง ยูโรเท่านั้นเองนะคะ ก็ถ้าไม่เจอก็จ่ายไม่เป็นไรค่ะ แล้วหลังจากนี้นะคะ เราก็กลับบ้านทุกคนค่ะ พักผ่อนตามอัธยาศัย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับ กำลังใจการติดตามนะคะ คอมเมนต์ดีๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บๆ